ห้าสิ่งต่อไปนี้นะครับ เป็นห้าสิ่งที่คุณไม่ควรพูดให้ใครได้ยินจากปากคุณนะครับ เพราะว่าจะก่อให้เกิดผลลบกับคุณมากมาย ทั้งในเรื่องของการงาน เรื่องของการสร้างตัวตน เรื่องของอาชีพ และหลาย ๆ เรื่องของตัวคุณนะครับ เรื่องที่หนึ่งครับคือเรื่องนี้ครับ เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ ศาสนาครับ ศาสนาเนี่ย การวิพากษ์วิจารณ์ศาสนาของคนอื่นในทางที่ลบเนี่ย เป็นเรื่องที่ผมมองว่าอันตรายนะครับ ในยุคนี้นะ คือแต่ละคนเนี่ยแน่นอนมีที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวทางใจที่ไม่เหมือนกัน บางคนนับถือศาสนาหนึ่ง อีกคนหนึ่งนับถือศาสนาหนึ่งนะครับ การที่เรามาพูดคำสอน มาแชร์คำสอน มาแชร์ข้อเท็จจริง มาแชร์สิ่งดีๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรพูดนะครับ แต่การวิจารณ์ศาสนาคนอื่นในทางที่ลบเป็นเรื่องที่ไม่ควรพูดอย่างยิ่งนะครับ ยิ่งพูดยิ่งแย่ ยิ่งพูดคุณยิ่งถูกมองในมุมมองที่ไม่ดีนะครับ ผมจะบอกให้อย่างหนึ่ง คนจะดีจะไม่ดีเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับศาสนานะครับ คนจะดีจะไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวบุคคลคนนั้นนะครับ ทุกศาสนาเนี่ยผมใช้คำว่าไม่อยากให้มีคนไม่ดีเข้ามาหรอก เพราะพอเวลามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา คนมันก็จะอ้างว่าโหไอ้นี่นับถือศาสนานี้แล้วไปทำไม่ดีจริงๆไม่เกี่ยวนะครับ คนดีและคนไม่ดีมีอยู่ในทุกศาสนานี่ความจริงนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์ศาสนาของผู้อื่นนะครับสำคัญมากๆนะครับ ในทางที่ไม่ดีนะ ถ้าในทางที่ดีไม่เป็นไร แต่ถ้าในทางที่ดีไม่ดีอย่าเลยครับ ข้อที่สองครับคือเรื่องของประเทศหรือเชื้อชาตินะครับ เรื่องของประเทศหรือเชื้อชาติในทางที่ไม่ดีนะครับ หยุดการวิจารณ์เชื้อชาติหรือประเทศของผู้อื่นในทางที่ไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาในอนาคตเวลาไปทำงานในประเทศนั้นๆ หรือทำงานร่วมกับคนนั้นๆได้ ผมเข้าใจนะฮะ ตอนนี้กำลังมีข่าวดังเลย เกี่ยวกับอ่าประเทศประเทศหนึ่งแล้วกันนะครับ หรือคนจากประเทศประเทศหนึ่งนะฮะ เข้าใจเข้าใจว่ามันมีข่าวดังนะครับ คือถึงแม้จะทำไม่ถูกเนี่ย ผมพูดตรงๆ อันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครนะครับ แต่ว่าบางทีอ่ะเราไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะต้องไปทำงานที่ประเทศแห่งนั้นไหม หรือบางทีเราอาจจะต้องเดินทางไปที่ประเทศแห่งนั้นไหม หรือบางทีเราอาจจะต้องไปทำงานร่วมกับเอ่อคนชนชาตินั้นไหม เราไม่รู้ไงครับ คือถ้าเรารู้อนาคตเนี่ย บางทีมันก็อาจจะไม่เป็นไรเท่าไหร่หรอก แต่บางทีอ่ะงานบางงานมันเลือกไม่ได้ว่าเฮ้ยเราจะต้องไปทำตรงนั้นไหม บางคนเนี่ยเกลียดคนชนชาติหนึ่งประเทศประเทศหนึ่งมาทั้งชีวิตเลย แต่ปรากฏว่า บุญภาวาสนาส่งโชคชะตานำพาไปส่งนะครับ ต้องไปทำงานในประเทศนั้น ไปทำงานร่วมกับคนในประเทศนั้น ถ้าคุณไม่เคยพูดหรือพิมพ์อะไรที่มันแบบสาธารณะออกไปเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรพวกคุณก็เก็บไว้ในใจ แต่ถ้าคุณเคยพูดหรือเคยพิมพ์อะไรไว้มันมี digital footprint เนี่ยตัวคุณในอนาคตนั่นแหละที่จะมีปัญหาให้ระวังเรื่องนี้ให้ดีเลยครับ เรื่องที่สามครับ เพศ เรื่องเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ในยุคนี้นะ ไม่ควรเหยียดเพศใครนะครับ คนเราเกิดมาเนี่ยเลือกเพศเกิดไม่ได้ ไม่มีใครเลือกเพศเกิดได้นะครับสำคัญมากๆนะครับ เรื่องเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ไม่ควรเหยียดเพศกันนะครับ ความชอบของแต่ละบุคคล รสนิยมทางเพศ ไม่ควรเอามาพูดเล่น ไม่ควรเอามาล้อเลียน ไม่ควรเอามาเป็นประเด็นอะไรเลยนะครับ เข้าใจว่าคนเรามีทั้งคนที่เราเกลียดและคนที่เรารัก มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่ว่าการที่เราเอาประเด็นทางเพศมาบูลลี่มาล้อเลียน ผมว่าไม่ควรเลยนะครับ คนเราเนี่ยเขาเลือกเพศเกิดของเขาไม่ได้นะครับ เรื่องเพศเป็นเรื่องที่อันตรายไม่ควรเหยียด ไม่ควรที่จะไปว่ากล่าวกันนะครับ ใครชอบแบบไหนมันเรื่องของเขาเราอย่าไปยุ่งนะครับ เรื่องที่สี่นะครับ เรื่องการศึกษาครับ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นในทางลบนะครับ คนเราเนี่ยมีโอกาสไม่เท่ากันนะครับ บางคนเกิดมาร่ำรวยนะฮะไม่ต้องทำอะไร พ่อแม่ให้เรียนอย่างเดียว พ่อแม่มีเงินเก็บเป็นร้อยล้านนะฮะ เรียนอย่างเดียวเลยลูกไม่ต้องไปคิดมาก พ่อแม่ไม่เจ๊งไม่จนไม่มีปัญหาอะไรหรอก เรียนอย่างเดียวมีเวลาฮะ ในขณะที่เด็กบางคนเนี่ยเกิดในครอบครัวที่ใช้คำว่าต้องทำงานเลี้ยงตัวเองตั้งแต่เด็กๆ แน่นอนครับ การที่เขาพยายามจนจบบางมหาวิทยาลัยได้เนี่ย ผมมองว่าเขาก็เก่งแล้วนะ คือเด็กบางคนเนี่ยมันมาจากครอบครัวที่ดีอ่ะ คือเขาเรียนนานาชาติเรียนต่างประเทศแต่เด็กก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ควรไปเหยียดคนที่ไม่มีโอกาสทางการศึกษาหรือโอกาสทางการศึกษาที่น้อย เวลาจะอ่านหนังสือบางคนยังไม่มีเลย บางคนแบบโอ้โหต้องทำงานเลี้ยงตัวเองตั้งแต่เด็ก ดังนั้นเนี่ยการศึกษาไม่ควรจะไปเหยียด เราไม่ควรจะเหยียดการศึกษาใครนะครับ ไม่ว่าเขาจะมาจากมหาลัยดังไม่ดัง หรือมหาลัยมีชื่อหรืออะไรยังไงเนี่ยก็ไม่ควรไปเหยียดนะครับ แต่ถ้าเป็นการชื่นชมก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการเหยียดการติเนี่ยบางทีผมว่าไม่ดีนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากเข้ามหาลัยดังกันทั้งนั้นแหละถ้าเลือกได้ แต่ว่ามหาลัยดังก็มีพื้นที่ที่จำกัดนะครับ แล้วก็โอกาสทางการศึกษาก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะครับ ข้อสุดท้ายครับ เป็นเรื่องที่ยุคนี้อาจจะเห็นน้อย แต่ว่าก็ยังน่าจะมีอยู่ก็คือสีผิว สีผิวเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรเหยียดกันเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าคนเราเลือกเกิดเลือกผิวให้ตัวเองไม่ได้นะครับ บางคนเกิดมาขาว บางคนเกิดมาแทน บางคนเกิดมาดำ สีผิวเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรเหยียดเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็ จริงๆเนี่ยบางคนเนี่ยเคยไปเหยียดคนผิวบางสีนะฮะ แล้วต้องไปทำงานในพื้นที่นั้นๆนะครับ หรือไปทำงานร่วมกับคนผิวสีแล้วเนี่ยบางทีถ้ามันมี digital footprint เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาในอนาคตได้นะครับ digital footprint เนี่ยก็คืออาจจะเป็นภาพเป็นคลิปหรือเป็นบทความอะไรที่คุณเคยพิมพ์เคยเขียนเคยพูดในอดีตนะครับ มันอาจจะมีปัญหากับชีวิตคุณในอนาคตได้ ดังนั้นห้าสิ่งนี้นะครับ คุณไม่ควรพูดในเชิงลบให้ใครได้ยินเป็นอันขาดนะครับ ศาสนาคนเราเชื่อต่างกันครับ ประเทศหรือเชื้อชาติคนเราเกิดมาแตกต่างกันนะครับ เพศคนเราเกิดมามีความชอบไม่เหมือนกัน การศึกษาคนเรามีโอกาสไม่เท่ากัน สีผิวคนเราเลือกสีผิวกันเองไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย ไม่ควรจะไปเหยียดใครหรือพูดว่าร้ายพูดลบพูดไม่ดีกับใครในห้าเรื่องนี้เด็ดขาดนะครับ ก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับห้าข้อนี้ไม่ควรจะไปเหยียดหรือไปพูดลบใส่ใครนะครับ เพราะว่ามันจะกระทบกระทั่งชีวิตของคุณนะครับ อย่างบางคนอย่างเงี้ยเคยไปเหยียดคนเพศที่สามนะฮะผมเคยดูข่าวไปเหยียดคนเพศที่สาม ปัจจุบันเนี้ยเขาอยากแบบเล่นหนังแบบเกี่ยวกับคนเพศที่สามนะปรากฏคนเพศที่สามแอนตี้เขาสุดๆเลย ถ้าใครเคยดูข่าวน่าจะเห็นนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับห้าสิ่งที่ไม่ควรพูดนะครับ ไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์หรือพูดให้ใครได้ยินประมาณนี้นะครับ ก็สุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ แล้วก็อย่าลืมพิมพ์ คอมเมนต์นะครับ ว่าช่องเราควรจะปรับปรุงหรือพัฒนาไปทางไหนนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากทำออนไลน์แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงตอนนี้ผมก็มีคอร์สสอนอยู่ครับ สวัสดีครับ